เพชรนะครับ ได้กล่าวเปิดประชุมนะครับ ขอกราบเชิญครับ
ครับก็เรียนท่านประธานคณะกรรมการประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยนะครับท่านรองศาสตราท่านดรสุชาติเมืองแก้ว ท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารท่านคณาจารย์นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ ทางมหาวิทยาลัยนะครับร่วมกับทางคณะกรรมการประเมินนะครับก็จะได้มาประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันนะครับจริงๆนะครับในเรื่องของการประเมินมหาวิทยาลัยนะครับก็ท่านคณะกรรมการทุกท่านก็ ดำเนินการนะครับตามพรบราชภัฏ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จริงๆแล้วเราก็มีการประชุม ลักษณะเวิร์กช็อปอย่างนี้มาสองครั้งแล้วครั้งล่าสุดก็ที่ห้องประชุมสามหนึ่งเจ็ดนะครับช่วงนั้นยังไม่เกิดสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งเราประชุมกันก็คือรับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของกรอบการประเมินเรื่องตัวชี้วัดต่างๆ กับทาง คณาจารย์ทางผู้บริหารของเราก็ได้ให้คอมเมนต์ไปพอสมควรนะครับทางท่านคณะกรรมการก็คงได้เอาไปปรับแล้วส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมดูตามตามสเกจด่วนแล้วก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่พวกเราทุกคนก็จะได้รับฟังการบรรยายพิเศษ จากท่านประธานนะครับท่านดรสุชาติวงศ์แก้วนะครับในหัวข้อการเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงการดำเนินงานในสถาบันอุดมศึกษายุคใหม่นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับตอนนี้ ในทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานหรืออุดมศึกษานะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเข้าสู่ยุค New Normal อย่างมากนะครับก็โรงเรียนสพทก็เรียนออนไลน์กันเหมือนเรานะครับเราของมหาลัยเราตอนนี้ก็ยังเรียนออนไลน์อยู่นะครับเราเปิดปิดเทอมอาเซียนเราไปเปิด ยี่สิบสาม สิงหานะครับเราก็จะสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับหกสาม กันในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ท่านอาจารย์สุชาติก็ท่านมีประสบการณ์นะครับในวงการอุดมศึกษามากนะครับตอนนี้ท่านก็ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยก็คงจะได้มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราเตรียมตัวนะครับในการปรับตัวนะครับของการเป็นอาจารย์นะครับในสถาบันอุดมศึกษากันนะครับก็คิดว่าการประชุมวันนี้นะครับก็คงจะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับจากท่าน คณาจารย์ทุกท่านที่จะให้ข้อเสนอแนะความคิดเห็นนะครับกับคณะกรรมการประเมินนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับในการติดตามประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะให้กับทางทีมบริหาร ที่จะช่วยพัฒนานะครับทำงานให้กับมหาวิทยาลัยของเราก้าวหน้าต่อไปนะครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเปิดประชุมนะครับเชิงปฏิบัติการการรับฟังข้อเสนอแนะแล้วและแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัยครับขอบพระคุณครับ